สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากำลังเดินทางไปติดตั้งท่อไอเสียนะครับหรือท่อแต่งนั่นเองซึ่งมันเป็นแบรนด์ไทยนะก็คืองานไทยเนี่ยแหละเป็นงานเทียบของแบรนด์ต่างชาติเนาะซึ่งเราจะไปทำการติดตั้งกันเนื่องด้วยที่ว่าเราเป็นรถสายลุยนะครับการเดินทางค่อนข้างอันตรายค่อนข้างเสี่ยงที่จะมีโอกาสล้มเปอร์เซ็นต์การที่ล้มมันก็มีนะครับทำให้เราจะต้องทำการ save cost ในส่วนของท่อไอเสียไปก่อนมาลองแต่งท่อแบบธรรมดาดูคือด้วยตัวของเสียงมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนลองดูไปก่อนว่าโอเคไหม work ไหมลองมาดูกันครับว่าผมจะไปติดตัวไหนมาช่วยผมเลือกด้วยนะไปดูกันครับผม
ฝั่งนี้ก็ได้ครับพี่
สวัสดีครับ
ฝั่งหัวได้พี่
ฮะ
ดูท่อก่อนดีกว่า
ไหนไหน
อันนี้นะครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับ มันจะมีไอ้สิบแปดนี้มันจะมีปากเก็บรอดครับ
ครับ
แต่มันไม่ลอกไม่รอดหรอกครับเพราะว่าความร้อนมันไป
ก็อยากลองเสียงตัวนี้ครับ
ครับ
กับ เอ่อตัวนี้
แต่สองรูดำอ่าแต่ว่าปากดำมันหมด มันเหลือเป็นปากเก็บลาก
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่อันนี้ก็สวยนะ
ลองได้ครับลองได้
ลองไปเทียบก็ได้ครับตัวนี้ตัวนั้น
ได้ ได้แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้
ลองมาเรียงดู
ก็ตอนนี้ก็มาทำการ แต่งท่อเดี๋ยวก็รอพี่ช่างถอดท่อเดิมก่อนนะครับ สดๆร้อนๆเลยออกจากศูนย์ปุ๊บก็จัดท่อเลย เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันว่าจะลั่นขนาดไหน เคยมี Tenere มาติดไหมครับ
นี่ครับส่งต่างจังหวัดจะบ่อยครับ
อ๋อ
ในกรุงเทพไม่ค่อยได้ใช้
กรุงเทพไม่ค่อยมีใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาไม่เอาสัตว์ป่าเข้าเมืองอะ <laughs> อันนี้สัตว์ป่าพาเข้ามาวิ่งเล่นในเมือง ยังร้อนอยู่เลย ลองฟังเสียงตอนสตาร์ทแบบนี้ได้ไหม
นี่ขนาดมีแคปก่อนมาเลย
อย่างลั่น
ลุยเลยครับ
โอเคครับ มันจะไม่ปลิวไปใช่ไหม
ไม่เดียวครับปิดเลย
ปิดได้ใช่ไหม
ได้เลยครับ
ขอลองไอ้ตัวเงินหน่อยครับ อีกตัวหนึ่งครับ ก็คุณเลือกแล้วคุณเลือกเป็นตัว Akrapovic เอช พี สีดำ คิดว่ามันน่าจะคุมโทนกว่าดูกว่าน่าจะเข้ากับรถได้ดีครับ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าติดตั้งเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ คมนะครับ ติดตั้งได้ทุกรุ่นไหมครับ
รุ่นครับผม
ใส่ได้หมดเลยใช่ไหม
แต่คอต้องตรงรุ่นครับ
คอก็คือเดี๋ยวทำช่างจะทำให้ตรงรุ่น
ใช่ต้องขึ้นเป็นรุ่นรุ่น
โอเค ร้านอยู่ทางที่จะตรงไปศรีนครินทร์นะครับ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ งานค่อนข้างสวยเลยนะครับ ฝีมือคนไทยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ร้านอยู่ตรงไหนครับ
พัฒนาการสี่สิบสาม
ใครที่สนใจท่อก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ มีปลายให้เลือกหลายรุ่นส่วนคอนี้ต้องทำให้มันตรงรุ่นต่างหากครับ อันนี้ทำจากอะไรครับคอ
สแตนเลส
สแตนเลส
สามศูนย์สี่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการแต่งท่อ ก็เดี๋ยวรอชมเสียงกันว่าเป็นยังไง นี่เสร็จเรียบร้อย Tenere เจ็ดร้อย กับท่อใบใหม่ของเขา เอช พี นี้ก็เป็น เหมือนม้านะครับ Horse เอช พี Horse ก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงท่อกันนะครับ สะใจถึงกับหูดับกันเลยทีเดียว เป็นท่อเดิมนะครับ ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแรปเก็บงานนะครับอันนี้เดี๋ยวจะนำรัดท้ายกลับบ้าน เทก่อนผมเทก่อน อะไรนะ
กลัวมันจะฟาดหมวก
ครับ เอารถด้วยรถด้วย โอเคครับก็วันนี้ ผมจะอยากได้ทั้งรถใหม่ได้ทั้งท่อใหม่ คลิปหน้าจะไปแต่งอะไรต่อเดี๋ยวฝากติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ไปแซดก่อนนะครับผม โอเคครับ จัดองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้ว กลับบ้านกันเถอะ ดูข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย เฮ้ย เฮ้ย รถมันเอียงอ่ะทางมันเอียงแล้วก็เราแบกท่อด้วยมันหนัก ไปครับ ยาเสียงอย่างเร้าครับทุกคน ตอนนี้ท่อหนักมากบอกเลยท่อหนักมาก
They say to run when it all goes dark, but I know where I'm gonna be. Next to the girl with a broken heart and a temper like the falling leaves. I want to help you, I'm nothing without you. The music, it needs you, and I do. I breathe you. Try to erase us, the look on their faces when they thought they'd break us. We were ready for the earthquake.
They say to run when the ground starts shaking, but I know where I'm gonna be. Next to the girl who can take my heart and fulfill my every fantasy. I want you happy, I'm nothing without you. The music, it needs you.